ปากช่องได้เปิดบอลนะครับ
ว่าเขาสกินโลโก้ต่ำไป ใช่ไหม เบอร์ไม่ต้องไว้ตรงไหนก็ได้
ปากช่องได้เปิดบอลครับเกมเริ่มเวลาเดิน มาที่เบอร์14ยังชุด2แต้มจากเบอร์14ครับ เอาละครับ SCB 1 นาที 10 วินาที SCB นำอยู่2แต้มครับ โดนเช็คครับ
กูว่านะถ้าเกิดเอา ฟาวสะสม
69ฟาวล์สอง
คาตา
แค่2ลูกจากเบอร์6
เมื่อกี้บอกว่าทำไมไม่ลุกให้พี่บอลนั่งบอกว่าก็กูจะนั่งไอ้อ้อ เนี่ย
เปลี่ยนเส้นครับ
โอ้
53 วินาทีนะครับ SCB นำอยู่2แต้มเท่านั้น เฮ้ยปัง ชุดไม่ได้ โอ้โหปากช่องได้ไหม
โอ้ยโดนล้วงบอล
ปัดได้บอล36 วินาที
อึ้ง
27 วิ
ไม่เป็นไร ช็อตคล็อกเท่าไหร่
มีทุกครั้งที่เชิญ
อ้าวได้เว้ยได้เว้ย
4 วินะครับช็อตคล็อกไม่ทันซะละ20 วินาทีสุดท้าย โอ้
โอ้
75 5ครับเหลือเวลา14 วินาที เหลือ11 วิ7 6 5 4 3 1หมดเวลาการแข่งขัน SCB ชนะไป2แต้มสุดท้ายเมื่อกี้นี่เองครับ77-75โอ้โห ทั้งเกมไม่ได้ยิงเลยนะครับมายิงลูกสุดท้าย